ารย์วัดป่าพง วัดหนองป่าพงที่ปทุมธานีเขาเรียน พุทธวจนะจากพระครูบาอาจารย์ที่เมืองไทยนะเขาก็มีจิตใจกลับบ้านเขาไปตอนโควิด น้องบ่าวลาวสตูดิโอบ่าวน้อยกับสาวแพรเขาช่องนั้นก็มีคนเป็นแสนนะคะเขาติดตามเขาก็ชวนเพื่อนเขาทำแต่เดี๋ยวนี้เพื่อนเขาไปหน้าละ น้องบ่าวเตียงทองมีสองช่องช่องละ ช่องหนึ่งมีห้าแสนคนติดตามอีกช่องหนึ่งมีสองแสนคนติดตามแล้วเพื่อนก็เป็นทีมงานช่วยกันเขาก็สอนเพื่อนกลุ่มของเขาให้ สร้างช่องขึ้นมาแล้วก็มาทำช่วยเหลือคนลาวแล้วก็มีกลุ่มของพ่อยกแม่ยกจากเมืองนอกเมืองไทยมั่งแหละถูกใจอยากสร้างวัดสร้างวาก็ส่งเงินบาทเข้าแบงค์เพราะคนกลุ่มนี้เขาจะมีธนาคารกสิกรอยู่แล้วเนาะกสิกรกับไอ้กรุงไทยที่มันอยู่สาขาทางฝั่งลาวอ่ะเอาไปใช้ได้อยู่แล้วถึงจะเคยเปิดอยู่ที่นี่มาก่อนเนาะ เงินมันเข้าแบบนั้นเขาก็สามารถเอาเงินนั้นมาทำเป็นการช่วยเหลือคนได้นะบางคนก็ช่วยเหลือไปช่วยเหลือมาทางการจับไปติดคุกเป็นสิบสิบวันเลยนะ กลุ่มของ YouTube เขาก็ขอค่าประกันห้าหกแสนก็เอาพ่อแม่ถึงได้เอานา ไปเข้าธนาคารเพื่อถ่ายลูกออกมาเลยนะคะแล้วเจ้าของช่องนั้นก็ปีไปเลยนะคะสร้างบ้านจะเสร็จไม่เสร็จนะอันนี้ที่ซันญ่ารู้เพราะว่าเนาะซันญ่าติดตามน้องเขาแล้วซันญ่าก็ถามเขาไงว่าทำไมเพราะอะไรถึง เอ่อ ถึงหายไปอะไรเงี้ยเขาก็เล่าพี่ผมถูกทางการห้าม ไม่ให้ทำเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ซันญ่าไม่กล่าวชื่อไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าเอามาพูดโดยรวมนะ ทางการของเขาห้ามวิจารณ์ห้ามวิเคราะห์ห้ามช่วยเหลือแล้วเอาไปดูว่าประเทศลาวนั้นด้อยอย่างนั้นนี้จริงๆลาวมีคนอยู่แค่เจ็ดล้านคนไม่ถึงแปดล้านคนด้วยซ้ำนะคะ เขามีคนที่เอาเขาเอาแต่คนอนาถามาออกเนาะทางการเขาก็ไม่ชอบนะคะน่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านกำนันก็คงจะ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อไม่ถูกใจอ่ะว่าทำเอาแต่เรื่องไม่ดีออกนะคะเอามหาเศรษฐีในลาวอ่ะเยอะเป็นกระจุกเหมือนคนไทยนี่ก็เยอะนะคะ บ้านอย่างกับคฤหาสน์เลยเขาทำกันดีๆทั้งนั้นแต่ไม่มีใครมาเอาออกเพราะว่าเขาก็อยากจะปิดตัวเองไม่อยากจะเปิดเผยเหมือนเรานี่แหละเหมือนคนไทยเรานะคะ ไอ้ส่วนอย่างมหาเศรษฐีเขาก็จะไม่ต้องมาหากินกับการใช้อาชีพ YouTube เนาะแต่มีมีคนที่เป็นมหาเศรษฐีตัวจริงก็มีนะคะกลุ่มที่ทำเอ่อ เป็นเจ้าของร้านอาหารใหญ่ๆดังๆก็ทำคลิปตามคู่กับลุงเด่น อะไรลุงเด่นเดี๋ยวนี้แกมีไอ้รถ รถนอนพาทัวร์นะคะลุงเด่นที่ดังๆหน่อยอ่ะจำได้ใช่ไหมทางคนอีสาน เอ่อลูกซอดอีสานอยู่ ทางเหนือนะคะลุงเด่นที่คู่ๆกับอันแน่ออนทัวร์นะคะตอนนั้นอ่ะ ก็ซันญ่าก็ตามมาจากน้องชายแนะนำนะคะ น้องชายซันญ่าเขาแนะนำให้ดูเขาบอกว่า เนี่ยดูอย่างเงี้ย ตั้งแต่คนที่ชื่อ เอ่อ โฮสซี่นะคะ มิสเตอร์โฮสซี่เป็นคน YouTube แรกๆของเมืองไทยนะคะ ที่แกทำอาชีพยูทูบเบอร์จากที่แกเป็นข้าราชการเนาะเป็นข้าราชการอยู่ทหารอากาศหรืออะไรนี่แหละซันญ่าจำไม่ได้นะคะ เอ่อคนเหนือครับลุงเด่นใช่ ลุงเด่น แต่เขาบ้านครอบครัวเขาว่าวลาวนะเอ่อทางจังหวัดแพร่หรือจังหวัดน่านไม่รู้เขาก็บอกว่าอพยพมาจากอีสาน แต่เขาก็พูดภาษากำเมืองแหละลุงเด่นน่ะนะแต่เขาบอกว่าตอนก่อนที่เขาจะมาทำยูทูบเขาก็ทำงานโรงงานหรือเป็นช่างอะไรสักอย่างที่วิศวะหรือเทคนิคอะไรหรือว่าอะไรสักอย่างนี่แหละจำไม่ได้อยู่มาจากชลบุรีเนาะแล้วก็ไปติผันตัวออกงานไปเลย พอทำ YouTube ใช่ไหม โอ้ลุงเด่นนี่เรื่องกินของแกนี่ทำดิบดีทุกทุกเรื่องจัดรายการไม่เหมือนใครนะคะ แล้วก็สามารถสร้างนั่นนี่นู่นได้เยอะแยะเงินจาก YouTube เนี่ยมันมากมายไม่รู้ตัวจริงๆถ้าเราทำไปได้ปังนะ ถ้าเราตั้งใจมันจริงๆจังๆเนาะแต่ต้องเป็นทีมทีมที่เราไหวจริงนะทีนี้นะสัพเพเหระมันเข้าขากันไม่ได้มันก็ไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่นะ ก็แล้วแต่ช่องอีกแหละอันนี้เจาะจงไม่ได้ว่าทำไมจะปังไม่ปัง ซันญ่าก็เจอมากหลายคนมากที่บอกว่าช่วยติดตามกลับหน่อยนะมาตามแล้วนะแต่ก็ไม่มาดูเราอีกเลยซันญ่าก็ปล่อยไว้ก่อนยังไม่กลับไปติดตามแต่จะต้องเล็งๆไว้แล้วก็ไปตรวจ ไอ้คอมเมนต์ว่าซันญ่าไปหาใครมั่งหรือยังอะไรอย่างเงี้ยซันญ่าก็ไม่ค่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะเพราะไม่ได้เปิดหน้าคอมพิวเตอร์ซันญ่าก็จะไม่ค่อยได้ไปนะคะตอนหลังมาเริ่มใช้มือถือ เอ่อไลฟ์สดมั่งอะไรมั่งแล้วซันญ่าก็